ครับเดี๋ยวสิมาขุดหน่อไผ่ไปฝาก คนที่เพิ่นสั่งเฮาเด้อครับนี่ เพิ่นสั่งต้นพันธุ์นำเฮาเดี๋ยวเฮาสิขุด หน่อไปเพิ่นซิมเบิ่งเด้อครับ ว่าเป็นจั่งใดเด้อครับให้เพิ่นได้ลองซิมเบิ่ง สามารถกินสดได้เด้อครับ นี่ครับ คักขนาดครับหน่อขาวสวยบ่มีขนนะครับพันธุ์นี่ไผ่พันธุ์นี่ สวัสดีครับมื้อนี้ สิพามาขุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ พอดีลูกค้าเพิ่นสั่งนะครับ สั่งต้นพันธุ์ก็เลยสิทำการขุดให้เพิ่นนะครับมื้อนี้ ก็สิพา พี่ๆน้องๆมาเบิ่งวิธีการขุด ว่าเฮาสิขุดกันแบบใดเด้อครับ อุปกรณ์ที่เฮาสิใช้ก็สิมีนี่นะครับ จอบสำหรับขุดไผ่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ สามารถงัดได้ครับตัวนี้มันจะสะดวกกว่าที่เรา ใช้จอบแบบธรรมดานะครับ ยอด เครื่องมือที่สองก็จะเป็นนี่ครับ ผ้าปากนกแก้วด้วยครับ เอาไว้สางก็ได้ครับ เอาไว้สางกิ่งก้านนะครับ ที่ใส่นี่สางนะครับ ดีนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ ครับมีสองอย่างนะครับอุปกรณ์ที่สิใส่มือนี้ ครับหลังจากที่เราเลือกต้นว่าต้นที่เราจะขุดแล้วนะครับ เราก็ทำการ ตัดด้วยครับ ตัดให้มันสั้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ขุดง่ายๆ เวลาขุดเวลาจัดการมันก็สิง่ายกว่าครับ จริงๆแล้วต้องใช้เลื่อยนะครับมันถึง แผลมันสวยงามนะครับ นี่เราบ่บ่ได้เอาลงมาก็ใส่ อันนี้ตัดเอาก็ได้ครับ ครับ ทำการขุด ขุดให้มันติดดินหลายๆนะครับ โอกาสรอดมันสิสูงครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ มันจังสิบ่ตายเด้อครับ ให้มันมีดินติดมานำนะครับนี่ครับ โอเคครับนี่ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้มันสิบ่ตายไปปลูกได้เลยครับ หน่อมันสีใหญ่นะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ มันจะต่างจากเบอร์สามอยู่นะครับ ลักษณะหน่อนะครับ เบอร์สามจะเล็กกว่านี้เยอะครับ ระวังเพื่อนๆด้วยนะครับ เวลาไปซื้อก็ บางทีก็โดนเขาหลอกขายให้นะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ นี่นะครับ พามาดูไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามนะครับ ลำเขาจะเล็กมากนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตตรงจุดนี้นะครับ เวลาไปซื้อ ถ้าเบอร์เก้านี่ จะใหญ่นะครับ แค่ลำเขานี่ก็บางทีก็เท่าแขนแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆนะครับ บางร้านเขาก็อาจจะหลอกขายว่าเป็นเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ ที่ราคาถูกๆ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเป็นพิเศษด้วยนะครับ อยู่สวนผมนี่ก็ปลูกสอง สองอย่างนะครับ มีเบอร์เก้ากับเบอร์สามนะครับ ก็ปลูกเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็เลยเห็นข้อแตกต่าง เบอร์สามต้นเขาจะเล็กครับ หน่อที่ออกมาก็จะเล็ก ถ้าเป็นเบอร์เก้านี่ที่ผมขุดให้ดูเมื่อกี้ จะใหญ่นะครับ กอก็จะใหญ่หน่อก็จะใหญ่นะครับ อยู่สวนเรามีสองสายพันธุ์นะครับ มีเบอร์เก้ากับเบอร์สามนะครับ ต่างกันที่ขนาดต้นและขนาดหน่อนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาไปเลือกซื้อ ครับ มาดูไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้ากันนะครับ กอเขาจะใหญ่นะครับ ลำเขาจะใหญ่มากเลยนะครับ ดูหน่อนะครับ เนี่ย หน่อเขาจะใหญ่นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็นเบอร์เก้า ให้เพื่อนๆลองมาดูสวนนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้ปลูกเทียบให้กันให้ดูอยู่นะครับ ว่า เบอร์สามกับเบอร์เก้านี่ต่างกันยังไงนะครับ เนี่ยครับ บางทีก็เท่าแขนนะครับ ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่ ถ้าหน่อออกมาเราให้ปุ๋ยสมบูรณ์เนี่ยเขาจะใหญ่นะครับ อันนี้ถือว่ายังเล็กอยู่ครับ ถ้าใหญ่ใหญ่ได้กว่านี้อีกครับ เนี่ยถ้าเราบริหารจัดการดินให้มันดี อยู่นี่มันเป็นดินที่มันเสียนะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาปรับปรุงดินเอาทีหลังนะครับ เนี่ย ก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์เก้าเนี่ยจะใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเบอร์สามลำจะเล็กครับ ครับ เดี๋ยวขุดหน่อไปฝาก เอฟ ซี ก่อนครับ ขุดหน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ นะครับ หน่อเขาจะสวยงามมากเลยครับ กินสดได้นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ถมเหมือนเดิมนะครับ